คนที่โอหังคนที่ไม่ยอมขอจากอัลลอฮ์ คนที่ไม่ยอมศรัทธาต่ออัลลอฮ์ คนที่ไม่ยอมอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ คนที่ไม่ยอมให้เตาฮีดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอหังในดุนยาเนี่ย ไม่สนใจอัลลอฮ์ คนพวกนี้อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ายังไงซยัดคุลูนะญะฮันนะมะดาคิรีน พวกเขาเหล่านี้จะต้องเข้าไปในนรกญะฮันนัมในสภาพที่ ต่ำต้อย ไร้เกียรติในดุนยานี้อาจจะทำตัวโอหังตะกบร แต่พอถึงวันอาคิเราะห์เป็นยังไงครับ กลับไปสู่วันอาคิเราะห์เนี่ย ไม่มีเขาแห่งความตะกบรอีกต่อไปไม่เหลืออะไรอีกแล้วนะครับจริงๆแล้วในภาษาไทยเนี่ยมีคำอธิบายที่ค่อนข้างที่จะยาวมากอายัดนี้สำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ให้เห็นถึงความสำคัญของการขอดุอา มันมีหะดีษบางหะดีษที่บอกว่ามันลัมยัสอัลิลลาห์ยัฆฎบอะลัยฮิ ใครที่ไม่ขอดุอาจากอัลลอฮ์พระองค์จะโกรธเขา ทำไม ทำไมที่เวลาเราไม่ขอดุอาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาโกรธเรา เพราะอะไรครับ เวลาที่เราขอดุอาจากพระองค์พระองค์ดีใจ พระองค์อยากจะให้เราแต่ถ้าเราไม่ขอดุอาต่อพระองค์พระองค์จะโกรธ หะดีษนี้อยู่ในระดับฮัสซันนะครับวัลลอฮุอาลัม สามารถใช้เป็นการอ้างอิงได้ มันลัมยัสอัลิลลาฮ์ยัฆฎบอะลัยฮิ พวกเราคิดว่าเพราะอะไร ถ้าเราขี้เกียจที่จะขอดุอาจากอัลลอฮ์เนี่ย คือถ้าไม่ขอจากอัลลอฮ์จะขอจากใคร ฮะ เวลาที่มนุษย์ไม่ขอดุอาจากอัลลอฮ์เนี่ยแต่อยากจะได้อยากจะได้นั่นอยากจะได้นี้ไม่ขอจากอัลลอฮ์ไปขอจากใครอ่ะ อ่า อันนี้คือคำถาม ก็ไปขอจากโต๊ะนั้นไปขอจากโต๊ะนี้ไปขอจาก ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละที่อัลลอฮ์ตะอาลาโกรธ เพราะว่าการให้เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของใคร เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ วะลอยาซุบิลลาฮิมินซาลิกเหมือนกับเราดูถูกพระองค์ เรากำลังดูถูกพระองค์พระองค์มีที่จะให้ทุกอย่างและพร้อมที่จะให้ทุกอย่างแต่เราไม่แยแสไม่ดูไม่เอาดูแคลนพระองค์ไม่ไม่สนใจอัลลอฮ์ตะอาลา เนี่ย เพราะฉะนั้นอายัดนี้สำคัญมากนะครับ ทำอย่างไรให้เราเป็นคนที่ คือบางทีมันก็อย่าให้เป็นคนที่เขาเรียกว่าดูถูกอัลลอฮ์ด้วยการไม่ขอดุอามันอาจจะมีบางครั้งบางคราวที่เราแบบว่าอาจจะขี้เกียจอาจจะอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าให้ถึงขั้น เกินไปจากนั้น ขี้เกียจขอดุอาเนี่ยมันก็ไม่ดีแล้ว แต่ ไม่ยอมขอดุอาเพราะ ไปขอจากคนอื่นแทนอันนี้อันตรายมากๆอันนี้ถึงขั้นชิริก ไม่ขอจากอัลลอฮ์แต่ไปขอจากสิ่งอื่น